นะ
หมูเว้ย
ยายกินนี่นี่กินกินกินหน่อไม้นี่
อืม
กินหน่อไม้นี่
มาเด้อค่ะ FC มากินข้าวกับน้าตายส้มโอค่ะ
มามามา ที่อะไรเนี่ยแอดมินเจ้าอ่ะเจ๊ใหญ่
โอ้ยโบแพะ
คนเนี้ยก็ไม่รู้อะ
คนไหนอ่ะ
อืมพี่คาราเกะ
อ่าอ่า เออ แม่เกด แม่เกดค่ะ เป็นแอดมินแล้วก็ลุงโดนบแพะไทยแลนด์ก็เป็น พี่อันผัวชมโอก็เป็น
อือหือ
ผัวชมโอนะ คือใครว่าชมโอ ผัวเจ้าน่ะ
จะได้ไปใส่ฟันปลอมอีกละ
ใครก็ได้จับเป็นผัวให้หมดเลย อืม
แซ่บไหมชมโอ ก้อยหมูแซ่บไหม
แซ่บ แซ่บ
ตาทาเป็นคนทำเลยนะผัวชมโอมายังไปแล้ว อร่อยไหม
อร่อยซื้อมานิดไหนบอกว่า
อืม
อืม
มันไม่เคยกินไง
จะเรียกเป็นไง
น้าตาย ถ้าเป็นเนื้อยิ่งอร่อยกว่าเนาะ
ไม่กินเนื้อเพราะมัน
เอายายไม่กินเหรอ
ไม่กินเหรอยาย
กินก่อนโลดมักแตงเด้มักแตงชมโออะมักแตงชมโอกินกินให้หมด
ฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ดีก็ต้องกิน
ฟันมันไม่มี มันเสือกอยากจะกัดทั้งลูก
อยากจะอมหูด อมหูดบ่
เออแล้วก็ดูใน TikTok ระวังมันทักทานะ
แน่ แน่ไอ้ตาย มันบอกว่าแกงอะไรไม่เคย ก้อยอะไรไม่เคยกินมันเอาเอามันอ่ะ
ดมดูอืมเหมือนมันมีกลิ่นไหม
อะไรอ่ะ
กูชาบางช่วงคน
ได้หรอ
แม่นใครแกงหน่อไม้วะ
น่าจะเป็นแม่ป่านแหละ
มาค่ะพี่ พี่อะไรเนี่ยธนัญชพรนะมากินแกงหน่อไม้ค่ะ
โอเคไหมยายจะลงไลฟ์เนาะ
ค่ะลงเลยยาย
ทำคลิปดีกว่า
ทำคลิปดีกว่า
โอเคค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องชมโอ ช่องหน้าตาย ช่องยายจำลองเลยเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยนะคะ
เหมือนกันค่ะ สามสาวค่ะ ศิลปินเดียว ชมโอก็ศิลปินเดียว ไม่มีเอ่อเขาบอกว่าเพื่อนไม่ให้เราเข้าไปคบ เขามาต้อนรับเรา
เราไม่ให้เขาเพื่อนไม่ให้เข้าเราไม่เข้าเขา
มีคนพูด มีคนพูดว่าเขาไม่เอาเราทั้งสามคน
เพื่อนน่ะอย่าไปคบเยอะ
อืม
อืม
จายายกินข้าวให้อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้ววันนี้ก็ให้มาพูดเลยว่า เราไม่คบเขาหรือเขาไม่คบเรา
เรานี่แหละไม่คบเขา
ไม่คบ เพราะว่าคบแค่สามคนนี่ก็ปวดหัวปวดหางพอแหงแล้ว
ใช่
อืม
ทีนี้มีเรื่องก็ตีหนึ่งตีสองก็ทักมาอืม
โอเคประมาณนี้นะคะ
ยายนี่ก็ห้าทุ่มหกทุ่มก็ทักมา
ที่ไม่ได้มาพบกันบ่อยเพราะอีนี่ไม่ไม่ค่อยมีเวลา
อืม
แล้วหนูก็ไปไล่ด้วย
ก็ลงไลฟ์แค่นี้ค่ะ
จริง
ขอบคุณค่ะ
เออถ้าช่วงหน้าแรงก็ว่าไปอย่าง
อืม
ก็มีสามสาวนี่แหละ มีอะไรก็กอดคอกันปรึกษากัน ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย
หน้าแรงเราก็มาลงหน้า
กินข้าว
มาลงหน้าแล้ว
แบบลงไม่มีใครถ่ายคลิปแล้วเนาะ
บอถ่ายคลิป
อ๋อ
ถ่ายคลิปอยู่ แป๊บเดียวเดี๋ยวค่อยอันนั้น
ไม่เป็นไร
เป็นไรแซ่บไหม
อร่อย
ไหนว่าไม่เคยกิน โอ้เจ้าไปทำกินเด้อแบบนี้เด้อ
ความจริงอะ พอมาลิ้นไหมนะก็ได้ พอมาลิ้นไหมนะก้อยเสื้อหนังไอ้หนังเข้มอะ
อืมมันอย่างเนาะ
มีเขาหนังเข้มเขาเผาเขาเผาแล้วมาแช่น้ำแล้วก็เขาต้มเขาอันนี้แล้วนะนะ
แต่คนบ่ชอบให้ตาถาเห็ดอันอันนี้น้อยเห็ดใหญ่ๆไหมในหย่ำ
เออมันจะยำข้าสังก็ไอ้เพราะว่า เสื้อหนังหมูนะนะเสื้อหนังหมูนะก้อยมาลิ้นไหมเนี่ย
น้ำหมูอ่อนๆบ่
อืม
อ่าฮะ
หนังหมูอะไม่ละแซ่บเลยล่ะ
โอเค
หนังหมูก็ราคาถูกของมันไม่แพงด้วย
มึงจะได้เอากลับบ้านไปกินไหมคะ
หมักอยู่เลยเฮ้ย
เออ นั่นแหละ
ก้อยอันกันกันนี้กินฮ้อนๆอันนั้นมันโลกคอนะ
อะอันว่าอันน้ำตาลแกงหน่อไม้อร่อยแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บมาก
อืมอืม
ให้ตายสักวันหนึ่งแกงดิมันมีหอยอันนั่นอยู่ในตู้ค่อยน่ะ
เดี๋ยวหาวันว่างก่อน
ให้เก็บ
ถ้าหาวันว่างได้แล้ว เดี๋ยวจะนัด
นัดประชุมใช่ไหม
กำลังจะบอกว่าประชุมเพิ่ม
อันอันนี้หน่อไม้ไรหรือหน่อไม้อะไรวะ
เบิ่งมันต้องไม่ไร
โอ้โหโหหน้าตายคืออะไรวะเห็ด
เขาค่ะเขาใหญ่ขาวอะ
นะ
ขาว
ข้าวอีเตี้ยนี่
อืม
ข้าวค่อยก็จะหมดเลยนะ
ค่อยซื้อของยายเก็บไว้อยู่
มันมันมีแล้วต้องไปหาซื้อไว้
ยี่สิบกระสอบ
มันยังไม่หมดนะ
เข้าม่านเลย
มาแล้วมันยังไม่เอาปุ๋ยไปใส่นั่นน่ะฮะนะปุ๋ย
ก็บอกให้มันมากินสิ
ไปละ
ไอ้เบอร์
บอกว่าอ้าวลุงถาตาถาก็ไม่เอาปุ๋ยไปใส่ก็ให้ข้าวมากินที่บ้านนี่สิปุ๋ยน่ะ
มันยังไงมึงคิดได้ไหมจ๊ะ
เอ้าค่อยบอกนะเอ้าเข้าเขาเข้ามันงามหรือมันหลม
มึงคิดได้ไงวะกูคิดไม่ถึงเลย
เอ้าข้าวมันงามเบิ่งเอ้าข้าวน้ำมันใหญ่แล้วเนอกว่าข้าวค่อยน่ะ
อืม
หลมแต่หาเอ้ยบอกเลยได้ค่ะ
ค่อยบอกว่าเจ้าจะไปใส่ข้าวอีอีลอยเข้ากอคอไหม
ค่อยใส่ข้าวอีเตี้ย ค่อยใส่ข้าวอีเตี้ยเนี่ยแหละ แต่มันงาม
เอ้า ยายเอาแก้วมาให้หน่อย
แต่มันงาม
เดี๋ยวไปมากินก่อน
มันหลม
เจ้าหน้าตา
ขอบคุณค่ะ
เหลืออีกหนึ่งแปดตอนนี้เจ็ด
ฮัลโหล
เจ็ดนาที
ไอ้ผม
ทำคลิป
ไปถ่ายคลิปไง
ยายนะเอาทุกช็อตไลฟ์สดก็เอา คลิปก็เอา
เอาเลยยาย ยายเป็นคนหาเงิน
สั่งอ้อมเหรอเออ
น้าตายเขาบอกว่า
ยายไปได้คนเบิ้งเนาะ
น้าตายเขาบอกว่า ตอนนี้ก็หาเงินได้ อืมแต่เวลาเท่าใครจะหาเงินได้ค่ะ ตอนนี้ก็เก่งเขาว่าจะยายเขาแช่ยาย เอ้า ก็ตอนเรามีเราแข็งแรงนี่แหละหาเงินใช่ไหม
ค่อย ค่อยนะว่า ยายเนี่ยโคตรเก่งเลย หาเงินคนเดียว จริง ๆ บอกได้เลยว่าหายายหาเงินคนเดียว
มีคนว่าให้ยายนะ ตอนนี้ก็หาเงินเก่งก็ว่าหา
อีลงจะเสียเหรอ
ไม่พูดอะไร
ก็ว่าหาเงินตัวเองก็ว่าหาเงินได้มันว่ามันแช่ยายอะ
อืม
อืม
แต่ไม่รู้ไม่รู้ใครนะ คนใดพูดก็คนนั้นแหละ
อืม
เอาก็ตอนเรามีความแข็งแรงนี่แหละ ถึงหาเงินใช่ไหมชมโอ เท่าแล้วเราจะไปหาที่ไหนได้แล้วก็เก็บเงินไว้กินตอนแก่ก็ได้ ไม่เห็นจะแปลกมึงก็ยังหาใช่ไหมเออมึงก็ยังหารับจ้าง อืม แต่ที่แต่ที่นี่นะพัวเขาหาหาด้วยไง เราหาคนเดียว มันก็ว่าเราเออตอนนี้ก็หาเงินได้
อืม
อ้างว่าหาเงินได้คนเดียว เอ้ากูไม่ได้อ้างก็มันเรื่องจริงไหม
อันนี้แหละเขาเรียกว่าสำหรับค่อยนะยายผัวเมียคู่กัน ยายหาเงิน แต่ตาถาก็ทำกับข้าวไว้รอยาย
อืม เออ ก็ไงไง
อืม
มันคนละอย่าง
อืมมันมันไปด้วยกันได้
เออ แล้วอันนี้
ไม่ใช่ว่ายายต้องทำคลิปแล้วต้องมารอนึ่งข้าวทำกับข้าวให้
มันเหนื่อย
มันมันนี่ไงตาถาไม่ถนัดทำคลิปตาถาก็ทำช่วยยายแบบนี้ไง
อืมเขาก็ว่ายายว่า ตอนนี้ก็อ้างว่าหาเงินคนเดียวเนาะเขาว่า เอ้า ก็กูไม่อ้างมันเรื่องจริงอะ
อืม
อืม
แต่เวลา
เรื่องจริง
ทำทำนาทำอะไรตาถาก็ช่วยไปแบบนี้ไง
อืม
มันไม่ใช่ว่า ใครทำคนนั้นคนไอ้ยใครทำคนเดียวหรอกมันช่วยกัน
แต่ว่า
ถ้ายายถ้ายายทำคลิปแล้วแต่ถามไม่นึ่งข้าวรอยายก็ต้องเหนื่อย เสียเวลาไปทำคลิปเอ่อทำกับข้าวนึ่งข้าวทำกับข้าวเสียเวลานั่นคือก็ไม่ได้ทำคลิปแล้ว
อ่า ใช่ถูกต้อง
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าผัวเมียช่วยกัน
ช่วยไม่ได้ช่วยหาเงิน ไม่ได้ช่วยอะไรก็ช่วยทำกับข้าวให้กินดูแลนู่นนี่นั่น
อืม ใช่
ก็โอเค
เขาเรียกว่า อืมนั่นแหละทำงานช่วยกันผัวเมียช่วยกัน
ประมาณนี้เขานี่นะเขาบอกว่าเขาไม่ได้แซะยายนะแซะเต็มเต็มๆเลย
อันเนี้ยเต็มเต็มเลย
โอ้
ก็เหมือน
ไม่มอง
ก็เหมือนของน้าต่ายไงน้าต่ายทำคลิปน้าเสริมก็เลี้ยงวัว
โอเคค่ะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์
อืม
กดแชร์ กด subscribe ให้ยาย.